สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ JC Store รายการที่หยิบสินค้าในคลังของ เจ แอนด์ ซี นับหมื่นรายการมาแนะนำกันอีกเช่นเคยกับพนักงานส้มนะคะ คุณผู้ชมค่ะวันนี้ส้มมีหนึ่งตัวช่วยนะคะ ที่สำหรับใครๆเนี่ยทำงานระหว่างวันรู้สึกไม่สดชื่นเลยค่ะอ้าวันนี้เนี่ยตัวช่วยดีๆที่นำมาฝากกันนั่นคือนี่เลย ทะเดนอาซูมิสเปรย์น้ำแร่ หนึ่งร้อยหกสิบ มิลลิลิตรค่ะ อันนี้เป็นแค่กล่องเท่านั้นนะคะ packaging ของเขาค่ะ มาดูด้านในดีกว่าว่าสเปรย์น้ำแร่ตัวนี้หน้าตาเป็นยังไงนี่ค่ะ นี่เลย หน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ นี่เลยเห็นไหมคะ ขวดใหญ่ๆแบบนี้ค่ะ สามารถที่จะพกพาไปไหนก็ได้นะคะ มาดูส่วนประกอบดีกว่า เขาบอกว่าส่วนประกอบที่สำคัญเนี่ยมาจากประเทศที่ขึ้นชื่อเรื่องของความสวยความงาม หรือว่าเรื่องของการบำรุงผิวค่ะ อย่างแรกสารสกัดมาจากชาเขียว ซึ่งมาจากประเทศสเปนนะคะ ที่มีสาร antioxidant ช่วยในการบำรุงผิวให้ผิวเนี่ยดูอ่อนเยาว์แล้วก็ดูอ่อนวัยนอกจากชาเขียวแล้วค่ะ ยังมีตัวอื่นที่สำคัญสำคัญ อย่างเช่นสารสกัดมาจากคอลลาเจนต่างๆ รวมถึงแร่ธาตุต่างๆ ที่มาจากใต้ท้องทะเลลึกนะคะ มาจากประเทศฝรั่งเศสด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะ ยังมีไม่ว่าจะเป็นว่านหางจระเข้ต่างๆ ที่มาจากประเทศเม็กซิโกค่ะ ช่วยในการลดการระคายเคืองด้วย รวมถึงมีสารสกัดมาจากเมล็ดองุ่นต่างๆ แอปเปิลเขียวที่ช่วยในการดูแลความขาวและความกระจ่างใสของผิวของคุณและสิ่งที่ชมอ่าส้มชอบนะอีกหนึ่งอันก็คือเรื่องของสารสกัดมาจากรังนกค่ะคุณผู้ชมค่ะช่วยในการผลัดเซลล์ผิวให้ผิวของคุณเนี่ยดูอ่อนเยาว์แล้วก็ดูอ่อนวัยแต่อีกหนึ่งสารสกัดที่สำคัญสำคัญที่ชอบมากที่สุดนั่นคือสารสกัดมาจากเห็ดค่ะทำไมต้องตาโตชอบกินเห็ดไงแต่ว่าไม่เคยคิดว่าเห็ดเนี่ยนะ จะมารวมอยู่ในขวดนี้ขวดเดียวซึ่งสารสกัดมาจากเห็ดนะไม่เคยเห็นเลยค่ะแต่ว่าเขาสามารถที่จะแปรรูปช่วยในการขับสารพิษออกจากร่างกายฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นส่วนไหนก็สามารถใช้ได้ยิ่งถ้าทำมาเป็นสารสกัดที่อยู่ในอาซูมิแล้วนะคะถ้าสมมุติว่าสารพิษเนี่ยในใบหน้าหรือว่าในผิวไม่มีแล้วก็จะช่วยทำให้ใบหน้าของคุณมีความสดชื่นและก็รูขุมขนก็จะกระชับก็คือเอาเป็นว่าสรุปเนี่ยหน้าก็จะดูอ่อนเยาว์แล้วก็ดูเด็กขึ้นนั่นเองค่ะทีนี้บางคนบอกโอ้โหสารสกัดเนี่ย import มาจากต่างประเทศขนาดนี้ดีขนาดนี้เนี่ยใช้ยากหรือเปล่าดูใช้ยากจังเลยค่ะไม่ยากเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะสเปรย์น้ำแร่ตัวนี้นะคะอย่างแรกเราสามารถพกพาไปไหนก็ได้หยิบมาจากกระเป๋าฟึบขึ้นมา ดึงฝาออกอย่าลืมค่ะไม่งั้นเดี๋ยวฉีดไม่ได้นะคะเราก็ฉีดให้ห่างประมาณแบบนี้ ประมาณอาฉีดข้างๆดีกว่าเนาะประมาณสิบเซนติเมตรค่ะเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ฉีดวนประมาณ สองถึงสาม รอบหรือ สี่ถึงหก รอบก็ได้แล้วแต่ถ้าสมมติคุณรู้สึกว่าไม่ค่อยสดชื่นเท่าไหร่ก็แล้วแต่ตามใจเลยค่ะเดี๋ยวส้มลองฉีดให้ดูนะ หุยอยากฉีดทั้งตัวเลยอะมันรู้สึกสดชื่นยังไงไม่รู้สิ รู้สึกว่าเรามีความชุ่มชื้นขึ้น รู้สึกพร้อมในการทำงานของครึ่งวันหลังนะคะ นี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะผลิตภัณฑ์ดีๆ แบบนี้นะคะ จาก Joy and Coin Corporation แล้วก็รายการ JC Store เนี่ยอยากที่จะนำเสนอค่ะ อันนี้เป็นเพียงแค่ตัวอย่างเท่านั้นนะจะฉีดมากกว่า สอง รอบเนี่ยก็ทำได้ แต่ว่าถ้าให้จำกัดเนี่ยประมาณ สี่ถึงหก รอบก็พอค่ะ เพราะว่ายิ่งฉีดเยอะก็ยิ่งเปลืองนะคะ <laughs> มาดูดีกว่าค่ะประโยชน์ค่ะคุณผู้ชมค่ะของอาซูมิมีอะไรบ้างอย่างแรก ช่วยในการลดผดผื่นไม่ว่าจะเป็นเรื่องสิวต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นสิวเซียนนะคะ หรือว่าช่วยในการบำรุงผิวให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะทำให้คนที่แต่งหน้าทั้งวันเนี่ยรองพื้นจะติดทนนานอ๋อทาแป้งก็ยิ่งติดนะ รวมถึงปัญหาใครที่หน้าแห้งก็จะช่วยทำให้หน้านะคะ ดูมีกระจ่างใสหรือว่าน่าจะดูมีความชุ่มชื้นมากยิ่งขึ้น ปรับความสมดุลระหว่างวันทำให้สิวที่จะเกิดเม็ดใหม่ไม่เกิดขึ้นอีกต่างหากโอ้ยดีขนาดนี้เนี่ยราคาเท่าไหร่จ้าถ้าไม่ใช่สมาชิกกับเรา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ นะตัวเอง แต่ถ้าสมมติว่าเป็นสมาชิกกับ Joy and Coin Corporation ค่ะ เพียงแค่แค่ขี้หูหน่อยราคาไม่ได้ฟังผิดนะคะ ห้าร้อยเก้าสิบ บาท และ พี วี ไปสะสมถึง เจ็ดสิบ คะแนนอีกด้วย อยากได้ทำไงคะ กดดาวน์โหลดกันเข้ามาได้เลยกับแอปพลิเคชันแอปพลิเคชันตัวนี้ค่ะ JC M Commerce นะ แล้วคุณผู้ชมอย่าลืมว่า สั่งซื้อได้เลยนะ ตอนนี้กดเข้าไปคำว่าอาซูมิสเปรย์น้ำแร่ก็สั่งซื้อได้เลยค่ะ หรือว่าอีกหนึ่งช่องทางไปได้เลยค่ะ คุณผู้ชมค่ะ JC Shop ทั่วประเทศและก็ประเทศเพื่อนบ้านเพียงแค่นี้ ก็จะมีความสดชื่นอยู่ในหัวใจแล้วนะคะ พกพาไปไหนก็ได้ดีจังเลยค่ะ วันนี้ค่ะหมดเวลาของส้มแล้วกับรายการ JC Store ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ